ครับสวัสดีครับคลิปนี้ขอนำเสนอ รูปหล่อ ปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับ ครับ พระรูปหล่อ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ จะมีการจัดสร้าง ใน ปีพ.ศ. 2470 ถึง 2480 ครับ พระหลวงพ่อเดิมนะครับ สังกติจีวรก็จะคมชัดใบหน้าเนี่ย ของหลวงพ่อจะ ดูคล้ายใบมะตูม แล้วก็ตรงฐานองค์พ่อจะ มีตัวหนังสือคำว่าหลวงพ่อเดิม กำกับไว้นะครับ ด้านหลังองค์พระนะครับ สังกติ พาดยาวลงมาถึงฐาน รองนั่งนะครับ แล้วก็จีวรเป็นริ้ว สวยงามครับ ด้านข้างองค์พระ นะครับ เห็น ริ้ว สังกติก็ พลิ้วครับ แล้วก็ จีบจีวร เห็นจีบคมชัดแล้วก็ลึก สวยงามมากครับด้านข้างก็จะเห็นรอยขอบตัด ของแม่พิมพ์ ครับ มาดูอีกด้านนึงนะครับด้านข้าง ก็จะมีรอยขอบตัดเดิม จากการ ปั๊มขึ้นรูปแล้วก็ใช้พิมพ์ตัดขอบอีก ครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะมีการ แต่ง ตรง เรียกว่า ริ้วจีวรเนี่ยนะครับ พาดผ่าน แต่งได้สวยงามมากครับ ใต้ฐานองค์พระนะครับ จะมี การใช้ เหล็กจาน เป็นยันนะครับ ตรงนี้ยัน ใต้ฐานเนี่ย เป็นยันอักขระ จานเป็น เรียกได้ว่า จานโบราณ เป็นยันนะโมพุทธายะครับ องค์นี้เนื้อโลหะเก่า ถึงยุคนะครับสภาพสวยครับ ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้ สวัสดีครับ